อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับเราอยู่ในสังคมเรามีคนที่สุขภาพดีสุขภาพที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็เป็นคนที่ป่วยติดเตียงเราในฐานะที่เป็นคนรู้จักเราในฐานะที่เป็นญาติเนี่ย เราก็มีความเป็นห่วงสิ่งหนึ่งที่จะนำมากับความเป็นห่วงก็คือเราอยากจะไปเยี่ยม เราอยากจะไปพูดคุย วันนี้เรากำลังเริ่มเห็นในสังคมที่บอกว่าเราผ่านช่วงยุคของโรคระบาดมาแล้วมามีไข้หวัดมันก็ยังติดแล้วก็ยังติดต่อกันได้อยู่ใช่ไหมครับเวลาเราจะไปเยี่ยมคนป่วยเราควรอย่างน้อย เราโทรไปถามเขาไหมถ้าเขาไม่สะดวกทักไลน์ไปถามเขาก่อนไหมแชทไปถามเขาก่อนไหม ถ้าเขาบอกว่าของงดเยี่ยมท่านต้องงดเยี่ยมนะเพราะเขายังไม่สะดวกกับการต้อนรับคนที่จะมาเยือนเขาไม่ได้ปฏิเสธแต่เราต้องให้ความเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน เขาคงจะมีความจำเป็นที่ของงดเยี่ยม และถ้าหากว่ามีคนที่ให้ไปเยี่ยมถ้าเขาเป็นคนป่วยเราก็ต้องดูเวลาที่เหมาะสมด้วยว่าเวลาไหนควรจะไปเยี่ยมนะครับแล้วเมื่อไปเยี่ยมแล้วสิ่งสำคัญที่ตามมาสำคัญสุดๆก็คือคำพูดที่จะใช้กับการให้กำลังใจอย่าไปพูดกับคำที่มันเป็นภาพลบอย่างเนี้ยคนตายมาหลายคนแล้วโรคแบบเนี้ยคนตายอันนี้คือต้องระวังเลยเตือนกันเพราะรักเตือนกันเพราะเราทุกคนเป็นพี่น้องกันครับ